สุดทึ่งยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง โอ้โห ช่วงนี้เหตุงานหนักบ่ว่าสิเป็นการทยอยทำกลุ่มปิดออกมาเรื่อยๆ
ใช
ตั้งแต่อี
่
พี ลูกชาวนา อี พีหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้จะถึง อี พี สอง แล้ว
อืม
ในวันที่ ยี่สิบ นั่นก็คือเนี่ยแหละวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึง
ใช่ก็คือ
ค่ะ
อีกไม่นานนั่นเองค่ะ
อีกไม่นาน
ในการที่จะกลุ่มปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ศิลปินรับเชิญเยอะมากมาย
โอ
ในค้รั้งนี้นั่นเองค่ะ
เป็นอหย่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบสุดยอดมากๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นทางเสียงวิหกเนาะทางแฟนเพจได้มีการอัพลงนะคะ
ค่ะ
พี่น้องรายละเอียดต่างๆนานาฝากไว้ก่อนพี่น้องขอฝากไว้ก่อนสำหรับกลุ่มปิดในบ่กี่มื้อมื้ออื่นที่จะฮอด ฝากพี่น้องรายละเอียดเป็นจังใดค่ะคำพ้อยอ่านให้เพิ่นฟังก่อน
แมน ค่ะ สำหรับกลุ่มปิดเนาะเดี๋ยวเรานะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดให้ฟังก่อนว่าเป็นมาอย่างไรนั่นเองค่ะ เพราะว่ากะรู้สึกว่าตอนนี้แดนเซอร์ก็ทำการแบบว่าทยอยในการอ่า
ซ้อม
ซ้อมเนาะ
ต่างๆนานาแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายนะคะ ในสีฮอดมือสีฮอดนี้มาจากหลายวง
อืม
หลายแขนงมากๆตื่นเต้นอีหลีค่ะพี่น้อง
แมน ค่ะ แมนนี่ค่ะ ลูกชาวนาไลฟ์นะคะพี่น้องค่ะ อี พี ที่สอง วันที่ ยี่สิบ สิงหาหกเจ็ดนี้นั่นเองค่ะ พบกับแขกรับเชิญที่มาสร้างความสนุกสนานนะคะ ไปพร้อมกับลูกจ๋าแล้วก็พ่อจ๋าและศิลปินของทางวงเสียงวิหกนั่นเอง ศิลปินรับเชิญคืออ่าพอดิษพิธีกรของวงปฐมบันเทิงศิลป์ก็คือหมายเลขหนึ่งเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็พี่เบนซ์สุภชัยใจเกินร้อยวัดศิวดลอ่าอาร์มโรจนาโรจนันอ่ารับรอง
ค่ะ
อี พี นี้สนุกสนานเซอร์ไพรส์ไม่แพ้ อี พี ที่ผ่านมาแน่นอน
ค่ะ
นะคะพี่น้องคะบัตรกลุ่มปิดเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นอืม
อืมร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะบัญชีก็ชื่อบอสนกพงศกรนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปเบิ่งได้ครับโปสเตอร์ก็คือน่าสนใจมากๆค่ะพี่น้อง
ใช่
โปรโมท
เป็นแบบว่าโอ้โห แบบเห็นก็ต่างแบบว่าเออมัน
ค่ะ
มันเลิศพี่น้องค่ะ
มันเลิศค่ะพี่น้องกับอืมฝาก
ต้อง ต้องไปซื้อบัตรเขากลุ่มแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเพิ่นว่า อี พี นี้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาพุ่นนะ
อืมแต่ อี พี หนึ่งก็สุดยอดแล้ว อี พี นี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีก
อืม
เพราะว่าเห็นพวกแบบทีมงงทีมงานซ้อมเอาเป็นเอาตามพี่น้องซ้อมแบบคักๆแน่ๆเออ
อืม เนี่ยในล่ะเดี๋ยวขอดู
อืม
story
เป็น story เอามาอัพนะคะพี่น้องการซ้อมฮอตตีหนึ่งตีสอง
แมน อันนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าไปกันต่อยาวๆเนี่ย
โอ้โห
ดู
เพื่อผู้ชมเลยโดยเฉพาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็วัง
บางเมื่อกี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะพี่น้องก็มีการ
แมน ทางคนคนดูแลเพจนั่นแหละแอดมินเพจนั่นแหละว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะอ่าไลฟ์ให้ชมบรรยากาศบ้านพักสิบหกนะคะว่าเป็นยังไงคิดฮอดกันบ่เอ็งน้องนี่ค่ะพี่น้องคะและกะสองทุ่มวันนี้นะคะ
ค่ะ
บอกว่ารายการเบานัวหัวมวลมาเจอกันหนาหานนะครับอ่าพี่น้องคะ ก็คือแจ้งอัปเดตเลยเนาะว่าเนี่ยเวลานี้เจอกันเลยนะคะ
ค่ะ ผู้ใดอยากรู้ความเคลื่อนไหวของวงเสียงวิหคโดยเฉพาะไปติดตามเพจนี้ได้
อืม
และด้วยความที่ว่านี่แหละ คือคือถ้าเฮาขึ้นต้นคลิปมาเลยแหละค่ะพี่น้องว่าความที่มันเฮ็ดงานหนักมากบ่รู้จะว่าจักปี
แมน
บริหารวงมานี่เข้าปีที่ห้า
อืม
จั่วสิมีซุมื้อนี้บ่แม่นเรื่องง่ายสำหรับบอสนก
ใช่ ก็คือแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายพี่น้องคะจากข่าวดราม่าข่าวดีข่าวบ่ดีในข่าวแบบ
ค่ะ แม่น
มันปะปนกันไปเนาะแบบสลับปรับเปลี่ยนกันไปมื้อนี้มีข่าวดีมื้อนี้บ่มีข่าวดีมื้อนี้มีดราม่ามื้อนี้บ่มีดราม่ามันแบบเล่ากะบ่ถูกเนาะว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเออ
จะเจออะไรบ้างแต่สิ่งที่ทำได้คือผ่านมันไปให้ได้
ใช
ซึ่งบอสก็ผ่านมาได้จนฮอดมื้อนี้เพราะว่าตื่นเช้ามาพี่น้องเลื่อนไปไสแตกทุกกลุ่มในเรื่องนี้และคนก็เว้าหลายมากๆ
่ อืม ใช่
เพราะว่าบอสเพียงแค่โพสต์สตอรี่คร่าวๆเฉยๆ
อืม คร่าวๆให้เราได้เห็นกันแค่นี้เลย แล้วแฟนคลับต่างมายินดี เออต่างมาแสดงความยินดี
ค่ะ
ต่างแบบว่าป๊าดบอด คือแบบ
สุดยอดสมกับความเพิ่นเมื่อยมาแล้วก็ก็ไม่ลืมที่จะทำเพื่อพ่อกับแม่
สุดยอดเออ อืม นั่นเองเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับหลายท่านคงจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านหลังนี้เลยพี่น้องคะเนี่ย
ค่ะ สตอรี่ที่บอสนกโพสต์รูปบ้าน
อืม เป็นบ้านที่สวยมากใหญ่มาก
สวยมาก
สมหน้าสมตาแห้งพี่น้องคะคุณอะอ่ะดู
มันเป็นหลังน้อยๆเด้อพี่น้องแต่ตั้งงบพุ่นบ่แม่นว่าตั้งงบจักล้าน
อืม อืม บอสนะคะบอกว่าแบบคร่าวๆบ้านแสนปากดีของพ่อไทยและแม่หอย ตั้งงบที่ สิบ ล้านบาท ร่วม built-in built-in
อ่ารวม built-in ตกแต่งภายใน
built-in อืม สู้เพื่อเทวดานางฟ้าของลูกได้อยู่สบายๆช่วงบั้นปลายนั่นเอง โอ้โหเป็นก็ถือว่าบอสก็แบบเป็นลูกที่กตัญญูอย่างมากอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ตั้งแต่ติดตามบอสมาคือแบบบอสเพิ่นแบบว่าเฮ็ดอีหยังเพื่อพ่อกับแม่
อืม แม่น พ่อแม่ถึงบ่มีเวลาเนาะ คือล่าสุดนี่ที่ว่าพาพ่อไปนั่นไปนี่ เพราะว่ามีเวลาในช่วงปิดฤดูกาล
อืม ค่ะ
แล้วเฮ็ดออกมานี่ก็บ้านหลังนี้ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดให้เจ้าของผู้เดียว
อืม
เฮ็ดให้พ่อแม่อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต อยากให้พ่อแม่อยู่บ้านหลังใหญ่ๆโตๆ
ใช
ตัวเองอ่ยู่คอนโดเพราะว่ามีซื้อคอนโดไว้
อืม
ก่อนหน้านี้ คอนโดก็ถือว่าเลิศแล้วเฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่เป็นบ้าน
แมน
ตั้งงบสิบล้าน แต่แน่นอนบ้านเท่ากับบาน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับบอสเนาะที่มีทุกวันนี้
ถาเบิ่ง
แต่ว่าบอสก็มีบ้านอยู่แล้วล่ะ แต่อยากจะให้แม่แม่พ่อที่เพิ่นหักเนาะได้สบาย
มี
ได้แบบว่า เออ เดินไปไหนแบบว่ากว้างขวาง
บั้นปลายชีวิตว่าลูกเฮ็ดงานมาเมื่อยปานนี้ตั้งแต่
อืม
สมัยเป็นแดนเซอร์
อืม
หุ่นถ้าเขาวงการใหม่ๆจนฮอดซุมื้อนี้
ค่ะ
ถือว่าผ่านอีหยังมาหลายแฮงสำหรับนกพงศกร
แมน ถือว่าสู้จริงๆแล้วนับถือเราแบบติดตามมาก็ว่าเออบอสเก่งเนาะ
ค่ะ เก่ง
อันนี้แบบพี่น้องคะบ่ได้อวยอย่างเด้เราได้ไปเจอได้ไปเห็นแบบว่า
อืม
เออบอสเป็นกะเก่งสอนลูกขนาดบ่มีลูก
ก็สามารถสอนได้
ไม่เคยเออไม่เคยมีลูกก็ยังสามารถที่จะสอนอายให้เป็นเด็กที่เก่ง ให้เป็นเด็กที่เข้มแข็งได้
แม่นค่ะ
เนี่ย เหมือนกับว่าลูกน้องทั้งหมดทั้งสองร้อยสำหรับชีวิตกับเป็นลูกเพิ่นผู้หนึ่ง
เป็นลูกเป็นคนในครอบครัวเพิ่นก็เคยบอกมาอยู่ในเรื่องแบบนี้
ค่ะ อืม
แล้วบอสก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เห็นว่ารถแห่ก็มีหน่วยที่สองแล้ว
ใช่
คันสีเขียวค่ะพี่น้อง
อืม
หน่วยแรกสีชมพูก็สามารถไป support เพิ่นได้บ่ว่าสิเป็นหมอลำซิ่งบ่
แม
ยุคเก้าศูนย์
นค่ะ
แล้วก็วงใหญ่
อืม
ในฤดูกาลนี้
โอ้โห นี่แหละคนที่พร้อมที่จะไม่อ่าเขายังไม่อยู่นิ่ง พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆหาเงินแบบเก่งแฮง
อืม ค่ะ โอ้หา หาแบบสุดยอดอะ
ค่ะ
หาคักหาแหน่อีหลีค่ะเพิ่นหาเงินนี่เนาะเพราะเพิ่นก็คือว่าแหละ
อืม
รายได้เยอะรายจ่ายก็เยอะ
ใช่ ยิ่งแบบต้องแบบมาดูแล
ค่ะ
คนในครอบครัวแล้วว่าแบบบอสน่ะเป็นแบบเสาหลักเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ค่ะ
เนาะในการแบบว่าหาเงินนี่แหละเนาะหาเงินเข้าบ้านจังซี่นะโอ้ยเยอะแยะมากมาย อันนี้คือเออแล้วทางเพจเนาะเพจบอสพี่น้องค่ะก็อัปเดตเรื่อยๆตลอดให้เราได้เห็นกัน
อัปเดตรูปภาพอะไรเรื่อยๆ ให้เราได้เห็นความ
อืม
ความหล่อค่ะพี่น้องไปเฮ็ดมาหลายบาทก็คือหล่อแฮง
แมน กำลังเข้าที่กำลังหล่อกำลังแบบว่าอ่ายังไงล่ะหนากำลังแบบ
กำลังเข้าที่ค่ะ
smooth อะพี่น้องคะถ้าใครอยากเห็นหล่อจริงๆก็ต้องพุ่นแหละอีกสองสามเดือนรอติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับเรื่องราวนี้นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างสำหรับบ้านคร่าวๆนะคะสิบล้านบาท
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วคือใหญ่อลังการจริงๆสำหรับบอสนั่นเอง
ค่ะ
อืมเชื่อว่าน่าจะ เชื่อว่าบอสทำได้แหละเนาะ
ทำได้แล้วถ้าเบิ่ง
อืม
คันลงเสาเอกเสาโทมีการอัปเดตแน่นอน มื้อใดลงเสาเอกเสาโทนั่นแหละก็คือมั่นใจได้เลยว่าบอสทำได้
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสทางนี้ก็แล้วกันอีกทางหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ
ค่ะ